สำหรับสอจลอนะครับเราเน้นนะครับว่าเราจะพยายามนะฮะพยายามที่จะให้น้องๆน,นะครับนักศึกษาได้เรียนรู้กับการปฏิบัติจริงนะครับกับภาคอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นทักษะที่ดีนะครับเขาจะได้เรียนรู้ของจริงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเกิดการแมทชิ่งกันนะฮะร,ระหว่างสถาบันการศึกษากับภาคอุตสาหกรรมสิ่งนี้ก็จะเป็นนโยบายหลักของสอจลอเรานะครับ โครงการทำหมันกับกทมนะคะเป็นโครงการที่เราทําหมันน้องหมาน้องแมวเนาะ40ตัวแล้วก็ฉีดวัคซีนให้อีก200โดสค่ะซึ่งโครงการนี้เนี่ยเรามุ่งหวังว่าส่อจะรอจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้สังคมเนี่ยได้ปราศจากโรคพิษสุนัขบ้าและลดจํานวนประชากรของ,ของสุนัขจรจัดและแมวจอจัดลงเพื่อให้สังคมน่ายอยู่มากขึ้นทางคณะเกษตรนะคะได้ส่ง อาจารย์และนักศึกษาไปร่วมกับทางกทมเพื่อปฏิบัติการโครงการนี้ค่ะตอนนี้เรามีหลักสูตรนะคะหลักสูตรชื่อการพยาบาลสัตว์และการจัดการธุรกิจสัตว์เลี้ยงโดยหลักสูตรนี้เนี่ยจะเริ่มจากการพยาบาลสัตว์เป็นพื้นฐานแต่การพยาบาลสัตว์เนี่ยของเราไม่ธรรมดาค่ะ เราจะเพิ่มบริหารธุรกิจเข้าไปด้วยเพื่อตอบสนองธุรกิจที่เป็นธุรกิจสัดเลี้ยงรวมถึงเราสามารถนำวิทยาการสมัยใหม่นะคะเข้ามาบูรณาการในหลักสูตรได้ด้วยเด็กๆคนไหนสนใจนะอยากรู้รายละเอียดนะคะติดตาม Facebook Page นะคะ kmitl w e t nursing and p e t business management สุดท้ายนี้พี่ขอฝากไว้ว่ามาสมัครกันเยอะๆที่นี่ ไม่กดดันเรียนสนุกมากแล้วเราเป็น active learning ใครที่รักสัตว์นะพี่ขอให้มาเลยเราจะมีความสุขมากขอบคุณค่ะ